สวัสดีครับเจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับของขายกิจกรรมใหม่นะครับ ซึ่ง สวยงามนะครับในกิจกรรมนี้รวมไปถึง มีสิ่งที่หลายๆคนเรียกร้องมานะครับ อย่างคาตานะอันใหม่ด้วย ต้องบอกว่าคาตานะอันนี้ก็เป็นอีกคาตานะหนึ่งที่มีความพิเศษ เนื่องจากว่าคาตานะตัวนี้เนี่ย เปลี่ยน โมเดลก็คือตัวรูปของคาตานะด้วย ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ สีของคาตานะหรือเอฟเฟกต์ของคาตานะนะครับ อีกอันนึงนะครับที่น่าจะชื่นชอบกันเลยก็คือ กิจกรรม เติมเงินรับของ รอบนี้เป็นเติมเงินรับท่าด้วยท่าทางนะครับ ก็ชื่นชอบกันอย่างแน่นอนในราคาที่ไม่แพงนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละกิจกรรมเนี่ยทำยังไงแล้วก็ เริ่มวันไหนบ้างนะครับ กิจกรรมแรกนะครับที่เป็นกิจกรรมเติมเงินรับท่าทางนะครับ เป็นท่าทางปิ้งบาร์บีคิวนะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 นะครับ เป็นระยะเวลา 4 วันด้วยกัน ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ก็หมดเริ่มตอนเที่ยงคืนวันศุกร์แล้วก็หมดตอน 5:59 ของวันจันทร์นะครับ ใครที่ น้องชอบมาถามพี่อาร์ตถึงวันจันทร์ไหมถึงวันจันทร์ไหมก็ลองเงินไปโรงเรียนก็ถึงนะครับ ถึงวันจันทร์ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งครับจะเป็นกิจกรรม กาชา ซึ่งจะเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 17 นะครับ ก็เป็น 7 วันด้วยกันสำหรับกิจกรรมกาชาทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละกิจกรรมนี้ เป็นยังไง เริ่มจากท่าทางก่อนแล้วกันเนาะ วันนี้เสียงไม่ค่อยมีขอโทษด้วย ท่าทางก็จะเป็นท่าทางระดับสีทองนะตัวนี้ นี่เต้นก่อนหนึ่งที แล้วก็เปิดบาร์บีคิวอ้าวเต้นเพลินไปหน่อยบาร์บีคิวไม่อะไรวะนี่ หมุนหมุนหมุน ฮึบฮึบฮึบ ปั๊บบาร์บีคิวไม่ อะไรวะ อีกที ฝั่งนี้บ้าง อีกสักรอบจะเป็นอะไรไป ตัวนี้จำเงิน299นะครับ ใครอยากมีเครื่องปิ้งบาร์บีคิวเล่นอยู่ที่บ้านก็จับไปนะครับ299เพชรเท่านั้นก็ได้ ท่าทางนี้ไปเลยนะครับ ส่วนกิจกรรมกาชานะครับ ก็ชุดเด็ดๆในกิจกรรมนั้นก็จะเป็นชุดนี้นะ ก็จะเป็นชุดที่อยู่ในกิจกรรมSquad BEATz เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นชุดที่ 3 ที่มาจำหน่าย ชุดนี้ก็จะเป็นชิโร่ครับ จะเป็นคนใส่ชิโร่เนี่ยจะสื่อถึง เขาเรียกว่าไงนะ ทางฝั่งแบบอินเดียนะครับ แล้วก็จะเป็น แนวเพลงอะไรจำไม่ได้แล้วต้องไปดูลืมนะครับของชิโร่ ตัวนี้ก็ เท่ๆนะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ คุ้มๆไปเลยก็คือเสื้อกางเกงรองเท้า หมวกพร้อมทรงผม หน้ากากแล้วก็การแต่งหน้านะครับ นี่ให้ดู ชิโร่เป็นเลเก้ป่ะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมนะ ต้องไปดูลืมจะมีแนวเพลง หรืออาวาโรเป็นเลเก้นะ จำไม่ได้ละ นะ มาดูกันดีกว่านะครับมาดูกันดีกว่า หน้าตาขอใส่ไว้ก่อนเนาะ แต่ความจริงเดี๋ยวก็ต้องถอดเนาะไม่เป็นไร โอเค part แรกเป็น part หน้ากากแล้วกันนะครับนี่หน้ากากมีเอฟเฟกต์ด้วยนะของชิโร่เห็นปะ มีควันออกมาจากหน้ากาก หน้ากากก็จะเน้นเป็นสีของชิโร่จะเป็นธาตุอากาศธาตุแบบธาตุแอร์ธาตุลมอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะชุดจะเน้นเป็นสีม่วงๆนะครับเหมือนกันแต่ว่าเอฟเฟกต์ของชิโร่นี่จะออกเป็นสีเขียวๆฟ้าๆเขียวๆม่วงๆฟ้าๆหน้ากากนี่มีเอฟเฟกต์เท่เลย นะครับ ส่วนตัวเสื้อนะตัวเสื้อก็เป็นเสื้อที่ ทรงธรรมดาธรรมดาหน่อยนะครับตัวนี้ข้างในก็จะเป็นคล้ายๆเสื้อยืดนะครับแล้วก็มีเสื้อคลุมอีกหนึ่งตัว ส่วนตรงคอก็จะใส่มาเป็นผ้าพันคอครับมีเอฟเฟกต์ด้วยพี่ขอเปลี่ยนหน้ากากก่อนนะจะได้เห็นว่าเอฟเฟกต์มันตัวนี้เอฟเฟกต์มันอยู่ถึงคอ ใช่ไหม นี่ นะครับ ซึ่ง ส่วนรองเท้าก็มีเอฟเฟกต์เช่นเดียวกันนะครับเซตนี้รองเท้ามีเอฟเฟกต์หลายอันเลยสวยดีนะครับ แสดงเอฟเฟกต์เมื่อวิ่งต่อเนื่องด้วยนะครับคือถ้าน้องวิ่งต่อเนื่องเนี่ยมันจะขึ้นโชว์ ไอตัวลายเนี้ยอยู่ที่พื้นตอนวิ่ง นี่เห็นปะ เดี๋ยวไปวิ่งให้ดูก็ได้นะครับวิ่งให้ดูแบบเร็วๆก็ได้ part อื่นก็จะมี เปลี่ยนนี้กัน เป็นรองเท้ากัน ปั๊บ part กางเกงก็สวยนะเป็นกางเกงสีไร้สีมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นปะจะมีเหมือนแสงวิ่งอยู่ กางเกงมันเป็นกางเกงที่ไม่เวอร์ทรงไม่เวอร์สีไม่เวอร์แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ ส่วนตัว ขอปิดหมวกให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นเอฟเฟกต์ของหน้ากากชัดๆนะครับว่าหน้ากากมันจะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ นี่ แล้วก็ขอปิด นี่เป็นหมวกนะครับหมวกเท่ๆนะเอาไปใส่แทนหมวก F กันก่อน อันนี้หมวก เขาเรียกว่า Squad BEATz นะหมวก Squad BEATz เมื่อสมาชิก4ทีมสวมใส่ Squad BEATz ทีมคุณจะเปิดใช้งานเพลงประจำ ทีมด้วยอ๋อ เท่ๆไปเลยคือแบบรวมทีมกันมาตอนแรกก็เอ๊ะไอคอนอะไรนะรวมทีมกันมาใส่ชุดกันครบปุ๊บเพลงขึ้นเฮ้ยเป็นระบบใหม่ของ Free Fire นะครับตัวนี้ อันนี้ต่อมาเป็น หน้านะเป็นการแต่งหน้าการแต่งหน้าจะเป็นตาสีนี้ ถ้าเทียบกับสีอื่นปุ๊บเห็นไหม ชึงสวมใส่เร็วไป อีกอันหนึ่งที่จะมาในกิจกรรมนี้จะเป็นคาตานะนะครับ ซึ่งต้องบอกเป็นคาตานะที่สวยมาก มีการเปลี่ยนโมเดลด้วยนะสำหรับคาตานะ มารูนเรเซอร์มารูนเรเซอร์ตัวนี้นี่ ถือได้ที่หน้าล็อบบี้โอ้เข้าเลย ดูเอฟเฟกต์ไฟเป็นไฟสีฟ้ากับม่วง ตัวเอฟเฟกต์จะคล้ายๆคาตานะไฟอันที่เป็นไฟสีฟ้า แต่วันนี้จะเป็นไฟสีม่วงนะครับ แต่ว่าข้อแตกต่างเลยก็คือตัวนี้จะมีการเปลี่ยนโมเดลนะครับ ตอนนี้คาตานะที่มีการเปลี่ยนโมเดลจะมีแค่3ตัวนะครับใน Free Fire ที่3ตัวนี้เท่านั้น ตัวนี้ก็เป็น1ตัว ที่เปลี่ยนโมเดลนี่ เดี๋ยวไปวิ่งให้ดูในโซนฟรีสไตล์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ พร้อมกับอธิบายว่ากิจกรรมมายังไง กิจกรรมก็จะเป็นกาชานะครับ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะ29 เพชรนะครับ หมุน10ที279 เพชร และตอนน้องหมุนไปเรื่อยเนี่ย มันจะมีโอกาสที่น้องเข้าสู่ช่วงเขาเรียกว่าช่วง fever หรือว่าช่วงลดราคานะครับ น้องจะได้รับการลดราคาถึง 50% นาน 30 นาที นะ นาน 30 นาที ก็ทำให้ช่วงนั้นน้องสามารถกดรัวๆได้ ก็จะถูกไปครึ่งหนึ่งนะครับใน 30 นาที อย่าช้าดิ เราเปลี่ยนคอมก่อนนะสปอนเซอร์คอมต้องเข้าแล้วนะ อย่าช้าสิมา เดี๋ยวใส่คาตานะให้ดูเลยแล้วกันนะครับเนี่ยเข้ามาแล้ว นี่ดูการฟันนี่สวยสวยมาก นี่เห็นไหมตอนวิ่งเห็นไหม ตอนวิ่งจะขึ้นเอฟเฟกต์มาที่พื้น นะเป็นรองเท้าอันแรกที่วิ่งแล้วมีเอฟเฟกต์โชว์ที่พื้น นี่ สวยงาม นะครับของผู้หญิงตอนนั้นมีไหมนะลืมดู ขอไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ของผู้หญิงอันนั้นอยู่ที่มีที่ใครนะคาเปลล่าใช่ไหม คาเปลล่าโนโทล่า ดูที่โนโทล่าสิมีหรือเปล่า
A challenge.
ไหนรองเท้าโนโทล่ามีไหม ไม่มีรองเท้าโนโทล่าไม่มีนะครับ ของชิโร่จะเป็นตัวพิเศษแต่ว่าอันนี้ก็คือจะมีเพลงประจำทีมเหมือนกันชิโร่จะเป็นตัวพิเศษที่ รองเท้าวิ่ง
All they see is the back of my jacket.
แล้วจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับถ้าอยากได้ก็ไปนะ วันที่เท่าไหร่นะ21ถึง17นะสำหรับกิจกรรมนี้วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ไปแล้ว